ดีค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์ครับคือเมื่อกี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พันตำรวจโททักษิณไปครึ่งชั่วโมงนะฮะ ผมก็ถามคุณทักษิณว่าคุณยิ่งลักษณ์พร้อมเป็นนายกหรือเปล่า
ค่ะ
คุณทักษิณบอกว่าพร้อมในถ้าพูดถึงเรื่องของ ความสามารถในการบริหาร แต่เรื่องของการเมืองเนี่ย
ค่ะ
คุณทักษิณ ก็ยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนนะคุณยิ่งลักษณ์พร้อม ที่จะเผชิญกับอุปสรรคต่างๆในการเป็นนายกไหมครับ
วันนี้นะคะดิฉันเองก็พร้อมค่ะที่จะมาทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะสำหรับต้องเรียนว่าสำหรับประสบการณ์ทางการเมืองนะคะ ก็อย่างที่เคยเรียนหลายครั้งแล้วว่าดิฉันมีความเข้าใจทางด้านของการเมืองแต่แน่นอนค่ะทางงานการเมืองนะคะไม่ว่าจะทำงานส่วนไหนก็ตามเราเองเราก็สามารถที่จะหารือกับผู้ที่มีความรู้ความชำนาญและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงที่พรรคเพื่อไทยเองก็มีทีมงานที่เคยมีประสบการณ์ที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วในอดีตอยู่แล้วที่พร้อมให้คำปรึกษาค่ะก็เชื่อมั่นว่าจะพยายามทำหน้าที่นี้อย่างดีที่สุดแล้วก็จะพยายามทำทุกอย่างนะคะให้เป็นไปตามที่ได้มีการสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
มุมคุณยิ่งลักษณ์ครับมุมมองเปลี่ยนไปบ้างไหมครับจากไปหาเสียง6 สัปดาห์เต็มๆจากที่ไม่เคยหาเสียงเลยเป็นนักการเมืองไม่เคยเป็นนักการเมืองวันนี้มาหาเสียงมุมมองการ
ค่ะ
คิดที่คิดเคยคิดไว้ว่าการเมืองต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เปลี่ยนไปมากไหมครับ
ก็ต้องเรียนว่ามุมมองต่างๆนะคะก็ถามว่าภาพรวมจริงๆก็ต้องเรียนว่าเราต้องเข้าใจสภาพของธรรมชาติของการเมืองให้มากขึ้นและที่สำคัญสิ่งที่ได้รับเพิ่มนะคะก็คือมุมมองในเรื่องของความหวังของพี่น้องประชาชนที่วันนี้เองจากที่ดิฉันไปพบกับพี่น้องประชาชนกว่า 50 จังหวัดนะคะก็ต้องเรียนว่าแต่ละสถานที่นั้นพี่น้องประชาชนก็มอบในเรื่องของความไว้ หวังค่ะก็ต้องถือว่าตรงนี้เองเป็นสิ่งที่เป็นน้ำหล่อเลี้ยงให้ดิฉันเองมีกำลังใจในการทำงานแต่แน่นอนค่ะทำงานทุกอย่างก็จะต้องทำหน้าที่อย่างดีที่สุดเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศผิดหวังค่ะและขอโอกาสสำหรับดิฉันนะคะในการที่จะเข้าไปทำงานรับใช้ค่ะ
ผิดหวังในการเลือกตั้งกรุงเทพไหมครับ
เรียนว่าทุกอย่างค่ะทุกคะแนนเสียงนะคะดิฉันเองก็ต้องขอน้อมรับและขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่ให้คะแนนเสียงค่ะสำหรับพี่น้องกรุงเทพในมหานครนะคะดิฉันเองก็ต้องทำหน้าที่ในการที่จะพิสูจน์ผลงานแล้วก็ชี้แจงพี่น้องประชาชนค่ะก็เชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพพระมหานครนั้นจะให้โอกาสค่ะ
ครับผมคุณยิ่งลักษณ์ครับผมพิษนะครับ ผมถามคุณยิ่งลักษณ์ข้อหนึ่ง
ค่ะ
มีคนกล่าวว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยประสบความสำเร็จเรื่องบริหารธุรกิจนะครับแต่ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยพื้นเพการศึกษาเนี่ยเรียนด้านบริหารรัฐกิจหรือ Public Administration ตั้งแต่ปริญญาตรีและปริญญาโทเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์คิดว่าการบริหารประเทศแบบบริษัทกับบริหารประเทศ ในทางการเมืองในทางสาธารณะเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ
ก็เรียนว่าจริงๆแล้วในเรื่องของขนาดไซส์องค์กรนะคะส่วนประสบการณ์ดิฉันเองจบมาทำงานทางด้านของบริหารธุรกิจนะคะแต่ประสบการณ์ทางด้านของการศึกษานั้นบริหารรัฐกิจนั้นก็คือการบริหารในองค์กรส่วนภาครัฐ หรือราชการนะคะก็เรียนว่าก็ได้มีความรู้ระดับหนึ่งในเรื่องของการทำงานบริหารกับภาครัฐและในขณะเดียวกันเราสามารถที่จะใช้ในส่วนของประสบการณ์ในการบริหารจัดการนั้นเข้ามาทำงานได้ค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นภาครัฐองค์กรใหญ่หรือองค์กรเล็กก็ตามก็ต้องแน่นอนค่ะต้องใช้ในเรื่องของความเป็นภาวะเป็นผู้นำและก็การบริหารจัดการค่ะ
นี้เป้าหมายมันต่างกันยังไงครับ
ซึ่งวันนี้ก็เชื่อว่าปัญหาประเทศนั้น
เป้าหมายมันต่าง
ก็ต้องเรียนว่าเป้าหมายก็คือการที่เราเองหนึ่งนะคะต้องเรียนว่าหลักในการบริหารไม่ว่าจะขนาดไหนก็ตามเราใช้หลักเดียวกันแต่สอง ในเรื่องของความต่างนั้นก็คือการในเรื่องของธรรมชาติของแต่ละประเภทนั่นคือการบริหารประเทศนั้นเราเองเราก็สามารถที่จะศึกษาหาความรู้จากผู้ที่มีความรู้ต้องเรียกว่าการ เราทำยังไงนั้นในการบริหารคนหรือบริหารทรัพยากรให้ดีที่สุดค่ะสองส่วนนี้ต้องทำงานประกอบกันค่ะ
ครับคุณยิ่งลักษณ์นะครับผมชูวัฒน์นะฮะ อยากจะถามว่าอย่างพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะคุณยิ่งลักษณ์จะเดินทางไปพบใครฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
จะเป็นเดินทางไปพบ
พรุ่งนี้ยัง
ครับ
ไม่มีแผนค่ะก็อย่างที่เรียนว่าเดี๋ยวขอทำงานทีละขั้นก่อนนะคะ
ครับ
ก็ขอการ เรียกว่าตอบรับเป็นแถลงได้ตอบรับกันเป็นทางการก่อนนะคะ
ครับ
ในส่วนของการพบกันอย่างไรนั้นก็คงยังไงจะชี้แจงให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทราบทีหลังค่ะ
ครับมีแผนจะพบคุณประยุทธ์ไหมฮะ จะเรียกคุณประยุทธ์เข้าพบไหมฮะ
ยัง คงต้องทุกอย่างต้องขอให้เป็นทางการก่อนดีไหมคะซึ่งวันนี้เองก็ต้องรอทางกกต.รับรองของพรรคเพื่อไทยก่อน
ครับ
และการบริหารงานต่างๆนั้นก็ต้องผ่านกระบวนการรัฐสภาค่ะถึงจะเริ่มทำงานได้นะคะ
ครับขอบคุณครับคุณยิ่งลักษณ์ครับ
ยังไงก็หลังจากถ้าเราได้มีการประกาศเป็นทางการแล้วก็คงได้มีการคุยกับท่านอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับคุณยิ่งลักษณ์ครับ
ขอบคุณมากครับคุณยิ่งลักษณ์ครับ
ค่ะ
คงได้มีโอกาส พูดคุยกันอีกในอนาคต